มันเสียความหนึ่งมวยกลัว
ครับ เวลาอยู่ที่กำลังกลางเปล่ามันกับมื้อเย็นอยู่ต้น
มันตังยาน
สองอาทิตย์ก็ได้พอกันแล้วดีใจดีใจ
อ๋อตอนนี้ไม่เจอกันหรอ
เจอแต่เอาออกไปสู่โลกภายนอกไงจะได้คุยกัน
ให้คุยกันแบบ
เปิดอก
แก้ผ้า
เต๋าเอ้ย
เดี๋ยวนี้เต๋าเริ่มแบบ
คิวคิว
up level
ในในหัวเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว
เริ่มแบบเก็บกดมานานแล้วไง
เออ up level
แต่ถึงจุดสูงสุดแล้ว
ปลดปล่อยตลอดไม่เก็บกดหรอก
ไม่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 เขาไม่จุดสูงสุดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาปล่อยวางตลอดไม่ปลดไม่เก็บกดหรอก เหมือนไอ้เสื้อส้มเลย
แต่ว่าตัวเอง
อย่าว่าเสื้อส้ม กระทบกระคอมาค่ะ
อยากขอบใจที่สอน มันสะท้อนขึ้นมา ฝันและไฟจนชื่น
อันนี้สีมหาลัยเนี่ย
ฮะ
สีมหาลัยต่อสีอิฐใช่ไหม
อะไรใครไหนหิด
เอาจะหมาก็ดู
โขกก็โขก
ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีทางเอาไว้
ทำเสียงหลบเก่งเนาะมีไหม